จริงๆสิ่งที่อยากจะบอกอะค่ะก็ <laughs> อาจจะ อาจจะแบบเหมือนว่าถ้าเป็นคนที่ยังไม่เชื่อค่ะเขาก็อาจจะมีคำถามแหละเพราะว่าสำหรับหนูเนี่ยหนูก็บอกว่า ก็ลองเปิดใจให้พระเจ้าสิคะแบบอะไรหลายอย่างมันอาจจะดีขึ้นแล้วก็บางอย่างที่เรารู้สึกไม่มีคำตอบอะมันก็อาจจะมีคำตอบมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าตั้งแต่อย่างที่บอกค่ะว่าคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีแบบความทุกข์หรือว่าหรือว่าบางทีก็อาจจะมองไม่เห็นทางออกเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีพระเจ้าอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา มีแสงสว่างอยู่เสมออะค่ะไม่ว่าเราจะแบบมืดมนแค่ไหนมันรู้สึกเหมือนเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันอ่ะฉันว่าเรื่องเนี้ยมันมีทางออกเรื่องนี้มันมีทางแก้ได้เราจะคิดอย่างนี้อยู่ในหัวแต่ว่าบางบางคนเขาอาจจะคิดว่าแบบ ไม่ได้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเหมือน แก้ไม่ได้เลยตรงนี้อะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองเปิดใจอะค่ะแบบว่า ลองเชื่อก่อนก็ได้เปิดใจลองเชื่อในพระเจ้าก่อนก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะมีคำถามแบบโน่นนี่นั่นมากมายอะไรเงี้ยค่ะลองค้นขวนขวายด้วยตัวเองลองแบบว่าศึกษาแบบเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือเรื่องที่หนูเล่า อาจจะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดแต่ว่าอยากให้ทุกคนน่ะลองสัมผัสด้วยใจของตัวเองมากกว่า แล้วก็สำหรับน้องๆทุกคนที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินเป็นไอดอลหรือว่าเดินทางสายดนตรีอะค่ะหนูก็อยากบอกเลยว่าอยากให้เชื่อว่าเราทำได้แล้วก็รักในสิ่งนี้มากๆถ้าเกิดว่าเราเชื่อแล้วเรามั่นใจอะค่ะว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้จริงๆค่ะไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนเนี่ยเราก็จะมีแรงที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งหรือเราจะล้มอีกเราก็จะต้องมีแรงลุกขึ้นมาอีกเพราะว่าเราเชื่อมันทำได้แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เชื่อ สิ่งที่จะทำมันก็จะไม่ได้ค่ะมันก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เสริมกำลังให้ทุกคนนะคะแบบว่ามีความเชื่อในตัวเองแล้วก็ถ้าจะดีที่สุดก็คือเชื่อในพระเจ้าค่ะ ค่ะเวลาที่วาได้ยินข่าวดีอะค่ะหนูก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่ามันคือข่าวดีเนาะแล้วก็ทำให้เรามีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขค่ะ ส่วนข่าวดีในชีวิตวาเนี่ยจริงๆมีเยอะเลยค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้โฟกัสว่ามันต้องเป็นเรื่องไหนเป็นพิเศษแต่ถ้าสมมุติยกตัวอย่างมาก็อาจจะเป็นข่าวดีที่ว่าเราออดิชั่นติดรายการนะเราได้เข้าไปรายการที่เราใฝ่ฝันนะแล้วก็เห็นรอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตหนูแล้วก็อีกอันนึงก็คือข่าวดีที่เราได้ใช้เนี่ยความเชื่อของเราอะค่ะแล้วก็ได้ได้ทำให้คนที่เรารักเนี่ยรู้จักพระเจ้าหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีอีกทางหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า นอกจากที่เราจะ ได้รับความเชื่อคนเดียวแล้วอะค่ะเราก็ยังอยากให้คนที่เรารักไปด้วยกันกับเราแล้วก็มีแบบเส้นทางที่จะแบบเดินไปด้วยกันกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกมันเป็นข่าวดีเหมือนกันค่ะ ข่าวดีเพื่อทุกคนนะคะ ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกอันเป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจ เส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงณที่ใด ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่ทางเดินที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ความสุขอันเป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน สุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาว ช่างต่างกัน ข่าวดีเพื่อทุกคนนะคะ